เราอะ
ร้านตัดผมไหนวะพี่
แลนเขียว
ครับพี่ครับพี่
อะไรวะมันเรียกเราแล้วมันก็หายหัวไปคืออะไร
พูดแต่เมื่อกี้ลูกสิบบีมันยืนเต็มเลยนะพี่สิบคน นี่
สิบเอสิบเอก็มี ว่าเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าพี่
มึงมึงได้กลิ่นได้กลิ่นคนออกจากแก๊ง
เล่นอะไร
เรียกมาไหมครับ เรียกไหมครับ
ไม่ผมจะถามว่าเล่นไหมเล่นเคลียร์ใจอ่ะ
ไม่มีเคลียร์ดิเคลียร์เคลียร์อะไรเคลียร์จงเคลียร์ใจไหมอ่ะ
เออ
ก็เล่นก็เล่นเล่นปกตินะพี่
ไหม เอาตอนนี้เลยไหมหรือไง
ไม่ผมจะถามว่าประมาณหลังวันที่สิบได้ไหม
อ้าวทำไมต้องหลังครับ
ไม่ว่างครับตอนนี้
เรียกจะเรียกมาไปตอนนี้
ไม่ผมก็มาคุยไว้ก่อนไงนัดล่วงหน้าไงเผื่อพี่ไม่ว่างอีก
กูว่างให้พวกมึงเสมอ
เรียกไหม
ตลอด
ไม่ว่างอีก
เออเรียกไหมเสียเวลาเรียกไหม เออไล่แล้วอ่ะไล่แล้วอ่ะเออ
เรียกมันมาเอาเพื่อนด้วย
ไปแม่งไล่แล้วถ่ายดิ ไม่พร้อมมึงอยากจะเรียกมึงปัญญาอะไรเนี่ย